ก็รัก อ๋อ ไหวไหมคะ
ครับ พ่อบุญวิโรจน์พ่อประสบ วัดชัยพนารามของเรานะครับ ท่านอาจารย์ พ่อบุญวิโรจน์เป็นพ่อประสบประจำอยู่วัด สถานที่ปฏิบัติธรรมของเรา ท่านก็เลยให้มา ให้พี่ๆน้องๆที่เดินทางมาจากจังหวัดกรุงเทพก็ดีนครปฐมก็ดีนะครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทุกๆคนนะครับ
สาธุค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ
พ่อบุญวิโรจน์
เดี๋ยวหยุดก่อนนะคะพอแล้วค่ะหยุดแล้ว
ท่านอาจารย์ ไพโรจน์
ขอประกาศหน่อยนะหยุดนะคะหยุด นายธนาทิพย์ นารินนะคะ เอาพลานทำเพลงร้องเลยดนตรีมาค่ะ
ครับ ถึงชั่วพี่ก็รักครับ ในนามของไอ
ดนตรีมาค่ะ
อีสานครับ
สายันก็ได้ค่ะมาเลยนะคะ
พี่บ่เคยว่าน้อง เป็นของเน่าเสียสีมีลาขี้หมดตัวสัวซ้ำบ่ย่ามเจ้า พมมาจันสูญเศร้าเขาวางไว้ข้างควร ไผว่าเอาไอสิส่วนเอามาลางอย่างบ่แนง น้องสาวเอ๋ย โศกากินน้ำตาเลยน้อง
ดนตรีสดค่ะอันนี้ดนตรีสด
ไม่มองพี่ยังต้องรักเธอ เขาตีจากพี่ยังรักเสมอเขาไม่ต้องการเธอพี่ยังเพ้อรักมัน
ไม่มีดนตรีด้วย
ถึงตัวที่ชั่วมามากพี่ขอรับปากว่าจะรักกันดา ถึงจะชั่วพี่ไม่กลัวหรอกนะพี่ยังรักแก้วตาเหมือนดังปลารักกอง ไปทำนองหนักท้องของใครลูกหาพอบ่ได้สิมาให้เยาโยมอายสิกลม สิก้มดอกคอรับเป็นผัวเมียนเสียตัวเสียตนพี่บ่สนกระทั่งนั้น ขอบคุณครับ
โอ้เก่งมากค่ะตบมือเลยนะคะร้องเพลงโดยไม่มีดนตรีนะคะเก่งมากๆค่ะค่ะ เชิญ